Thank you for you buy a coffee and you support me. I can say before that I don't have power to do anything. In the morning, I see email. สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพลอยต้องบอกเลยนะคะว่าพลอยไม่ได้อัปโหลดคลิปเนี่ย 2-3 วัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหมดกำลังใจในการทำงาน เอาง่ายๆคือมันเป็นช่วงเวลาที่มันยากสำหรับพลอยนะคะพลอยอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากณตอนนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้อัปเดต ให้ใครได้ดูหรือได้ชมกันเลย ผ่านทางช่อง YouTube นะคะ เวลาที่พลอยให้กำลังใจคนอื่นเนี่ยพลอยสามารถให้กำลังใจคนอื่นได้ แต่พอถึงกับตัวพลอยเองเนี่ยพลอยไม่สามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้เลยค่ะพลอยไม่สามารถพูดได้ 100% ว่าพลอยเป็นคนดีพลอยเป็นคนเก่งพลอยพูดเลยนะคะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่มันยากลำบาก มันมีช่วงเวลาที่ทำให้เราได้มากลับทบทวนตัวเองในหลาย ๆ เรื่อง ถ้าสมมติบางคนวิพากษ์วิจารณ์เรามา เราก็จะกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็พิจารณาตัวเองว่าเราผิดพลาดตรงไหน แต่ถ้าเราทบทวนตัวเองแล้วว่าเราไม่ได้ผิดพลาดหรือเราผิดพลาดตรงไหน เราก็จะบอกว่านี่แหละสิ่งที่เราต้องแก้ไข หรือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ถ้าสิ่งไหนข้อไหนที่เรารู้สึกว่าคนอื่นอาจจะมองว่า เราไม่ได้เราอะไรอย่างเงี้ย แต่พลอยก็รู้สึกว่าพลอยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผู้หญิง perfect ไม่ใช่ผู้หญิงที่เก่งทุกอย่าง แต่พลอยทำทุกอย่างดีที่สุดพลอยรู้สึกว่าพลอยทำทุกอย่างดีที่สุดมากๆ แล้วก็แม้บางอย่าง มันจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่เราหวังไว้หรือคิดไว้ แต่พลอยก็คิดว่าพลอยทำดีที่สุดแล้วค่ะ มีแค่ตัวเราที่รู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพลอยก็เหตุผลหนึ่งที่พลอยหมดกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ชมกันวันนี้ก็สิ้นเดือนแล้ววันที่ 29 กุมภาพันธ์พลอยได้รับอีเมลจากอีเมลหนึ่งหลังจากที่เราหมดไฟจากอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ แล้วเราก็มานั่งทบทวนตัวเอง เราทำไม่ดีตรงไหน เราผิดพลาดตรงไหน แล้วก็ทำไมเราถึงหมดกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้มีอีเมลมาหาพลอยจาก Buy Me a Coffee ก็คือคุณเกรี่ที่เขา support พลอยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น เขา support พลอยพอเห็นอีเมลเนี่ย จากที่เราดิ่งอยู่เราจมอยู่ในความเศร้าเราจมอยู่ในความรู้สึกที่มันแย่มากๆพอเราเห็นอีเมลเนี่ย มันทำให้พลอยได้เห็นว่า ยังมีอีก ที่มีคนที่เขาอยาก support เรายังมีบางคนที่เขา อยาก support เรามันก็ทำให้พลอยได้รู้สึกว่าเมื่อไหร่เราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้กับ อะไรหลายๆอย่างที่มัน เข้ามาทำให้เราแย่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พลอยได้มาอัดคลิปณตอนนี้นะคะพอพลอยได้อ่านอีเมลนี้ใช่ไหมคะ Buy Me a Coffee พลอยรู้สึกว่า วิดีโอทุกวิดีโอที่พลอยทำอ่ะ พลอยทำด้วยความตั้งใจพลอยทำด้วย feeling ที่มันดีจริงๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย Thank you for คุณ Gary you buy a coffee and you support me you give energy me for today. I can say before that I don't have power to do anything, but in the morning I see email you support buy a coffee. I can see have someone to enjoy with my video and happy in my video when we upload in the YouTube. I'm very happy and I need to happy have someone to support me and still watching and enjoy with my video. ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนที่ยัง support พลอย แล้วก็ยังเห็นว่าวิดีโอทุกวิดีโอที่พลอยสื่อลงไปทำให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ enjoy กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจในการทำงานที่เราจะเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างนะพลอยเชื่อว่าชีวิตเนี่ย มันไม่ได้ ทุกข์ ตลอดไปและมันก็ไม่ได้สุขตลอดไปนั่นคือสัจธรรมของชีวิตนั่นคือความจริงของชีวิตอยากให้กำลังใจคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้แม้กระทั่งตอนนี้พลอยก็ยังไม่ได้มีกำลังใจอะไรมากมายแต่พลอยก็อยากพูดออกไปนะคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณ ลุกขึ้นมา ที่จะทำมันต่อไปจงเชื่อว่าชีวิตเรามีจังหวะที่ดีเสมอแล้วอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งดีๆสำหรับวันนี้ที่พลอยมีกำลังใจที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน การ support เนี้ยทำให้พลอยเนี่ยโหมดวันนี้มันมีกำลังใจมากขึ้นในการทำงาน แล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้กับ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาทำให้เรา ไม่โอเคมาก ๆ แต่วันนี้พลอยได้รับ สิ่งดีๆ แม้มันจะเป็นสำหรับบางคนมันอาจจะเล็กน้อย แต่สำหรับพลอยมันเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่มาก ๆสำหรับตัวพลอยในตอนนี้นะคะ ก็คือคนที่เขา ยังชอบ ในตัวเราอยู่ แล้วก็ยังสนับสนุน ในตัวพลอยอยู่ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุก ๆ คนนะคะที่ support พลอยนะคะ แล้วก็พลอยฝากครีมมณีด้วยนะคะ ที่พลอยขายนะคะ ก็มีอยู่ 4 ตัวค่ะ เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ กล่องสีดำเนี่ยสำหรับคนเป็นกระเป็นฝ้านะคะ ใครที่หน้าหมองอะไรเงี้ย ก็ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มเนื้อข้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มโมเลกุลจากกุหลาบค่ะ ทุกคนตัวนี้ ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นกระเป็นฝ้านะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบหน้าหมองคล้ำแต่ว่าอยากให้มันจากกระจ่างใสขึ้นต้องตัวนี้เลย แล้วก็เป็นครีมไข่มุกตัวนี้ค่ะ ครีมไข่มุกตัวนี้ทาเช้าเย็นควบคู่ไปกับเซรั่มตัวนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นกระเป็นฝ้าก็ใช้แค่ 2 ตัวนี้ค่ะ 150 บาทนะคะ ได้ทั้ง 2 กระปุกเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นกระเป็นฝ้าไปเนี่ยใช้ควบคู่กัน 3 ตัวนี้ 199 บาทส่งฟรีค่ะทุกคน ช่วงนี้พลอยเปิดร้านใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นครีมไข่มุกค่ะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ใครอยากได้ก็กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มี เลขที่จดแจ้งค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าพลอยเอามาขายแล้วก็คือพลอยไว้ใจได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกันแดดเนื้อแป้งนะคะ ตัวนี้นะ ทุกคนกันแดดเนื้อแป้งกันแดดเนื้อแป้งที่พลอยทาอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกๆคนจะเห็นพลอยไม่ได้ทารองพื้นเลยพลอยทาแค่กันแดดเนื้อแป้งนะคะ ตัวนี้ 5 กรัม 89 บาทค่ะทุกคน support พลอยหน่อยนะคะ <laughs> แต่พลอยอยากให้ทุกคนนะ เปิดใจยอมเมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาก็มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็ มีกำลังใจที่จะขายของนะคะ จากที่เราแบบดิ่ง down ไปเลย คือไม่อยากทำอะไรเลย แล้วก็คือคนเราทุกคนอ่ะมันมีช่วงเวลานี้พลอยเชื่อว่าทุกคนมันมีช่วงเวลานี้จะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบ ยากลำบากหรือว่ามีความสุขหรือทุกข์แต่ทุกคนอ่ะ จะผ่านมันไปได้ สินค้ามีอย.แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ทุกคนสามารถเช็คเลขได้เลยค่ะ นี่นะคะ add ไลน์ ID พลอยมานะคะ ไลน์ ID เป็นเบอร์โทรนะคะ 0627795239 นะคะ ถ้าใครที่อยาก support พลอยก็สามารถ support ได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะพลอยกำลังจะเปิดรับทำหมูแดดเดียวนะคะ เมื่อก่อนพลอยครอบครัวพลอยทำหมูแดดเดียวขายนะคะ แล้วก็แบบขายดีมากนะคะ แล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่งเพราะว่าหมูมีราคาแพงมากทำนะคะ จนวันนี้พลอยจะมาเปิดออเดอร์หมูแดดเดียวนะคะ 100 บาท หมูแดดเดียว รับประกันได้เลยว่าอร่อยมากนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย พอจะได้เห็นคอมเมนต์นะคะว่าพี่ๆนะคะ หรือป้าๆน้าๆเนี่ยสนใจนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ยัง support พลอยอยู่ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากหมูแดดเดียวด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถ inbox พลอยมาได้เลยนะคะพลอยจะทำเป็น pre-order นะคะ 199 ส่งฟรีค่ะทุกคนยังไม่เปิดเก็บปลายทางนะคะ ใครที่อยากสนใจก็สั่งได้เลยนะคะพลอยมีสต็อก เต็มเลยค่ะที่ทุกคนเห็นฝั่งนั้นนะคะ ตู้ฝั่งนั้นนี่เห็นไหมสต็อกยังมีอยู่นะคะ เสมอมายังมีคนที่เขายังชอบในการทำคลิปของพลอยแล้วก็เป็นคลิปที่ธรรมดาธรรมดามากๆ แต่ก็ยังมีคนที่ให้กำลังใจพลอยอยู่ มันเป็นกำลังใจในการทำงานมากๆ แล้วก็คนทำงานแบบพลอยเนี่ย มีกำลังใจมากขึ้น ที่จะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง Thank you for your support ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ